ใครใช้งานยาริสครอสอยู่ต้องรู้กุญแจ Smart Key ในยาริสครอสและระบบ Smart Entry ใช้งานอย่างไร
ในส่วนของการใช้งาน Smart Key นะครับ หากต้องการปลดล็อกก็สามารถกดบน Smart Key ได้เลย หรือหากต้องการล็อกรถก็กดตรงโลโก้บน Smart Key ครับ
และในส่วนของ Smart Entry นะครับ บนบริเวณมือเปิดจะเห็นตรง 2 ขีดนะครับ ให้เราสัมผัสที่บริเวณมือเปิดก็สามารถทำการล็อกหรือปลดล็อกได้เลย ซึ่งในส่วนของ Smart Entry นะครับใน ยาริสครอสก็จะมีบริเวณประตูคู่หน้านะครับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา และยังมีอีกหนึ่งจุดคุณรู้หรือไม่ว่าด้านท้ายก็มีเป็นระบบ Smart Entry ด้วยนะครับ โดยจะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มนะครับ ปุ่มใหญ่ใช้เพื่อทำการปลดล็อกและเปิดประตูท้าย อีกปุ่มคือปุ่มเล็กใช้ในการล็อกรถไปทดสอบกัน ตอนนี้รถไม่ล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามากดปุ่มเล็กทางด้านหลัง กดลงไปครับ ตอนนี้รถล็อกเรียบร้อย และหากต้องการปลดล็อกนะครับ ให้กดที่ปุ่มใหญ่ รถก็จะปลดล็อกให้เรานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้รถนะครับ ขอให้ทุกคนใช้รถอย่างมีความสุขครับ